5 สิ่งที่คุณต้องทิ้งเพื่อให้ชีวิตของคุณก้าวหน้า ทุกคนคะ คุณเคยไหมที่รู้สึกเหมือนตัวเองต้องแบกอะไรบางอย่างบนหลังอยู่ตลอดเวลา คุณพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ พยายามวิ่งไปข้างหน้า แต่ทำไมรู้สึกว่ายิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย และก็ยิ่งช้าลง ในความเป็นจริงที่คนประสบความสำเร็จเขาเข้าใจก็คือ การก้าวไปข้างหน้าไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งใหม่ที่คุณเรียนรู้ แต่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณจะต้องทิ้ง หรือสิ่งที่คุณจะต้องลืม เพราะบางสิ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นจากชีวิตของคุณ คุณควรที่จะตัดมันออกไปให้เร็วที่สุดค่ะ วันนี้ครูเก๋จะมาเปิดเผย 5 สิ่งที่ฆ่าอนาคตของคุณ ที่คุณต้องกล้าที่จะลืม แล้วก็ทิ้งมันไปจากชีวิตอย่างเด็ดขาด นี่คือศิลปะแห่งการลืม ที่จะมอบกุญแจรีเซ็ตชีวิตให้กับคุณ เมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองออกจาก 5 สิ่งนี้ได้ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความเบาสบาย และก็รวดเร็วแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องลืม นั่นก็คือคำจำกัดความที่คนอื่นเคยมอบให้กับคุณ เราทุกคนต่างก็มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ที่หลายๆ คนก็ถูกสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์ในอดีต บางคนอาจจะเป็นคำพูดของพ่อแม่ คำพูดของเพื่อน คำพูดของญาติญาติ หรือแม้กระทั่งอดีตแฟนเก่า เมื่อมีคนเคยบอกคุณว่า คุณมันซุ่มซ่าม คุณมันไม่เอาไหน คุณมันไม่เก่ง หรือคุณทำได้แค่นี้แหละ แน่นอนค่ะ คุณได้รับเอาบทบาทจากคำพูดเหล่านั้นของเขา เข้ามาแสดงในชีวิตของคุณตลอดเวลา ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ คุณควรที่จะทิ้งบทบาทนั้น บทบาทที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นจริงๆ แต่เพราะไปจดจำเอาคำพูดของคนเหล่านั้นมาทำให้คุณคิดว่าคุณเป็นคนไม่เก่ง คุณเป็นคนผิดพลาดตลอดเวลา หรือคุณเป็นคนซุ่มซ่าม คุณก็จะนิยามตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วการเป็นคนเก่ง มันไม่ได้หมายถึงการที่จะมาคอยกำจัดข้อผิดพลาดออกไปทั้งหมด แต่มันหมายถึงว่าการไม่ยอมรับให้ข้อผิดพลาดนั้น มาเป็นตัวกำหนดตัวตนที่แท้จริงของคุณต่างหากล่ะคะ คุณต้องสร้างอัตลักษณ์แห่งอนาคตของคุณขึ้นมาใหม่ ถามตัวเองว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในแบบที่คุณอยากจะเป็นเป็นคนแบบไหน และคุณก็ต้องเป็นคนแบบนั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นตามที่คำพูดของคนอื่นที่เขาว่าให้คุณ คุณลองดูว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีศักยภาพ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันยังกดคุณเอาไว้ ทำให้คุณควรที่จะทิ้งและก็ลืมข้อนี้เป็นข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่ 2 ต้องลืมอดีตที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อดีตเป็นโรงเรียนที่ดีก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องใช้ให้อยู่ในชีวิตคุณตลอดเวลา การจมอยู่กับความเสียใจ ความรู้สึกผิด หรือว่าความคับแค้นใจในอดีต มันคือการที่คุณใช้พลังงานทางจิตใจที่มีคุณค่าของคุณ ไปกับสิ่งที่คุณแก้ไขไม่ได้ และนั่นมันเป็นการโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วถ้าเป็นแบบนี้คุณจะมีชีวิตไปต่อข้างหน้าได้ยังไง คนเก่งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เคยทำผิด ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอดีตที่ผิดพลาด แต่พวกเขาลืมมันในแง่ของความผูกพันทางอารมณ์ พวกเขาจะดึงเอาแค่บทเรียนออกมา แล้วเขาก็จะทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นเอาไว้ข้างหลังค่ะ แน่นอนว่ามันยากที่จะลืมอดีต แต่คุณก็ต้องบอกกับตัวเองว่า คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนั้น และตอนนี้ของคุณชีวิตของคุณ คุณพร้อมแล้วที่จะไปต่อข้างหน้า ไม่ใช่การพยายามจมอยู่กับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้า อนุญาตให้ตัวเองคิดถึงอดีตได้เต็มที่แค่ 1-3 นาที แล้วหลังจากนั้นคุณจะต้องบังคับให้ตัวเองโฟกัสกับสิ่งที่ทำให้คุณได้ทำอยู่ในปัจจุบัน การให้อภัยตัวเองมันคือการมอบอิสระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับการก้าวไปข้างหน้าค่ะ ข้อที่ 3 คุณจะต้องลืมความต้องการที่จะเป็นที่รักของทุกคน การอยากทำให้ทุกคนชอบ การอยากทำให้ทุกคนรัก มันเป็นเรื่องธรรมดาที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แต่ในความเป็นจริงมันคือภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ มันเป็นหลุมพรางที่จะฉุดรั้งคุณเอาไว้ ไม่มีใครจะสามารถทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้ชอบได้หรอกนะคะ เมื่อคุณต้องการการยอมรับจากบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นั่นคือบุคคลจากภายนอก มันแปลว่าคุณได้มอบอำนาจในการควบคุมคุณค่าในตัวของคุณเอง ให้กับคนอื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณจะใช้ชีวิตโดยอ้างอิงจากความเห็นของคนอื่น แล้วสุดท้ายคุณจะสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของคุณไป คนเก่งหรือว่าคนที่เขากล้าที่จะใช้ชีวิตแบบที่เขาเป็นตัวของตัวเอง คนเก่งเขากล้าที่จะมีศัตรูที่ไม่ใช่ที่จะใช้ในเชิงเกลียดชัง แต่เขากล้าที่จะมีศัตรูในเชิงความคิดเห็นที่แตกต่าง พวกเขารู้ว่าถ้าคุณไม่ทำให้ใครไม่พอใจ นั่นแปลว่าคุณไม่ได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่มากพอค่ะ ดังนั้นนะคะ ฝึกที่จะพูดปฏิเสธ ฝึกที่จะใช้คำว่าไม่อย่างสุภาพและมั่นคง การปฏิเสธคือการปกป้องพลังงานของคุณ และมันเป็นการสื่อสารว่าคุณเคารพตัวเอง และก็เป็นเป้าหมายของการใช้ชีวิตของคุณเองอย่างมากพอ ข้อที่ 4 คุณจะต้องลืมความเชื่อที่ว่าทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด นี่เป็นความเชื่อที่ถูกฝังรากลึกที่สุด นั่นก็คือความคิดแบบขาดแคลน คนส่วนใหญ่จะมองว่าไม่ว่าจะเป็นเงิน โอกาส เวลา หรือความรัก พวกเขาคิดเหมือนว่ามันเป็นเค้กก้อนหนึ่ง แล้วเค้กมันก็มีจำกัด ถ้าใครกินเค้กไปสักชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น หรือกินจนหมด สิ่งเหล่านั้นก็จะขาดแล้วก็หายไป ซึ่งถ้าใครได้ไปแล้ว เราเองก็จะเสีย เราเองก็จะขาดแคลน ซึ่งความคิดนี้เป็นความคิดที่ผิดค่ะ ความคิดนี้จะทำให้คุณรู้สึกอิจฉา รู้สึกกลัวการแบ่งปัน แล้วก็ขาดความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นนะคะ โลกไม่ได้ทำงานแบบนั้นเลย โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คนเก่งจะเปลี่ยนไปสู่ความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ พวกเขาจะมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต และเขากล้าที่จะเสี่ยง เพราะเขาเชื่อว่าถ้าล้มก็ยังสามารถหาทางสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ ดังนั้นวิธีการถ้าคุณอยากจะฝึก คุณฝึกจากการให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน การบริจาคเงิน การแบ่งปันความรู้ หรือว่าการให้คำชมอย่างจริงใจ มันเป็นการฝึกสมองของคุณให้ส่งสัญญาณว่า ฉันก็มีมากพอที่จะแบ่งปัน และพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้ มันจะดึงดูดทรัพยากรที่มีมากขึ้นเข้ามาหาตัวคุณโดยอัตโนมัติค่ะ ข้อที่ 5 คุณจะต้องลืมความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ และดูดพลังงาน คุณไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ ถ้าเกิดมีใครบางคนกำลังดึงคุณไว้ข้างหลัง ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษจะทำให้คุณเครียด ความสัมพันธ์เหล่านี้จะสร้างความเครียดเรื้อรังทางอารมณ์ จะสร้างการดูดพลังงานไปจากคุณ จะทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกหดหู่ การที่มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อที่จะบ่น เพื่อนินทา เพื่อตำหนิ เพื่อวิจารณ์ หรือว่าเพื่อเอาเปรียบ มันไม่มีทางจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าเลยค่ะ และการที่คุณรักษาความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเหล่านี้ไว้ มันไม่ได้แปลว่าโอ้โหคุณเป็นคนดีมากๆ คุณรักษาทุกคนเอาไว้ในชีวิต แต่มันแปลว่า คุณไม่ให้เกียรติและก็ไม่เคารพตัวเอง พลังงานและเวลาอันมีค่าของคุณ คุณจะต้องรักษาเอาไว้ให้ดี คุณจะต้องมีศรัทธาว่าการจากลาจากความสัมพันธ์ที่แย่ จะเปิดประตูให้กับความสัมพันธ์ที่ดี และก็คู่ควรกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น วิธีการฝึกปฏิบัติ คุณลองใช้หลักการที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณยอมรับพฤติกรรมบางอย่างที่คุณยอมรับไม่ได้ คุณต้องกล้าที่จะตัดขาดอย่างสุภาพและเด็ดขาด การที่คุณปกป้องวงจรชีวิตของคุณเอง มันคือการกระทำที่สำคัญที่สุดแล้ว ที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าได้ มันเป็นการที่คุณให้เกียรติตัวเอง โดยที่ไม่รักษาคนที่ไม่ให้เกียรติคุณเอาไว้ในชีวิตค่ะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ ครบทั้ง 5 สิ่งที่คุณจะต้องลืมเพื่อให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าแล้วนะคะ ครูเก๋ทบทวนให้อีกรอบหนึ่งค่ะ ข้อที่ 1 ลืมบทบาทหรือว่าชื่อเรียกที่สังคมยัดเยียดให้กับคุณ ข้อที่ 2 ลืมอดีตที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ข้อ 3 ลืมความต้องการที่จะเป็นที่รักของทุกคน ข้อ 4 ลืมความเชื่อที่ว่าทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด ข้อที่ 5 ลืมความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่แค่การเร่งความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่คุณจะต้องกำจัดสิ่งที่ถ่วงน้ำหนักหรือว่าฉุดรั้งคุณเอาไว้ด้วยนะคะ คุณต้องกล้าที่จะลืม คุณต้องกล้าที่จะทิ้ง คุณต้องกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยความเบาสบาย และพลังงานที่เต็มเปี่ยมนั่นเองค่ะ และแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้ด้วยนะคะ และถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไร พิมพ์มาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ